สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปทำ quest ตัวนี้ครับ Lamborghini Countach นะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ที่ quest แรกเดี๋ยวนี้นะฮะนี่คือ quest ที่ผมทำไปนะหนึ่งนะครับสองนะครับ อันนี้ยังไม่ทำสักอันเลยนะนี่นะยังไม่ทำเลยครับสาม สี่ ห้า หกแค่นี้ครับ ผมทำประมาณหก quest ครับอืมแค่นี้เลยได้รถเลยครับยี่สิบแต้มพอดีนะครับตรงนี้นะอ่านี่เป็น quest แรกนะครับ ก็จะเป็นใช้ตัว เอ็น เอส เอ็กซ์ อาร์ นะครับผมนี่ครับปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับใน quest แรกนะครับ ผมเอาออกมาขับเลยนะครับ จากนั้นนะครับ quest ที่สองของมันนะครับ จะให้เราชนะแข่งด่าน Street Racing นะครับ ก็คือด่านสีม่วงนะครับ ด่านสีม่วงหน้าตายังไง ด่านสีม่วงหน้าตาอย่างนี้นะครับ เนี่ยด่านม่วงๆอย่างนี้ครับที่มันเขียนเป็น Street Racing นะครับนี่เล่นด่านไหนก็ได้นะแต่ขอให้เป็นสีม่วงนะครับสามนะครับผมให้ไปอัปเกรดเป็นเงิน สองหมื่น นะครับ ก็คือเข้าไปแต่งรถนะครับในบ้านนะฮะเดี๋ยวเข้าไปในบ้านนะครับผมมาแต่ง Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ คันนี้นะครับให้ได้ราคา สองหมื่น นะก็คือแบบใส่ของแต่งเข้าไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยครับใส่ได้หมดเลยนะครับ พวกนี้อะไรก็ช่างครับแต่งเข้าไปเนาะเนี่ยฮะนี่บวกเข้าไปเลยนะครับเนี่ยบวกเข้าไปเลยนะครับเนี่ยเวลาบวกมันจะมี ซี อาร์ ตัวนี้ครับเพิ่มเข้าไปนะครับอ่ะแล้วผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้ผมแต่งเพิ่มเข้าไปนะ จากนั้นนะครับ พอเราแต่งอะไรเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ กดนะครับ install นะครับเนี่ยมันจะถามแล้วก็ให้เราซื้อนะครับ เสียเงินตรงนี้ สองหมื่น ซี อาร์ ขึ้นไปนะครับ ใส่อะไรยัดเข้าไปเยอะๆเลยครับ ยัดเข้าไปยัดเข้าไปนะครับผม จากนั้นนะครับ ไปเก็บ Speed Zone สามดาวนะครับผมที่ไหนก็ได้นะครับอ่ะไปเก็บ Speed Zone สามดาว Speed Zone เป็นยังไงนะครับ Speed Zone หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเนี่ยครับที่มันจะเขียนด้านบนนะครับว่า Speed Zone นะครับเก็บให้เลยสามดาวสามดาวตัวนี้ที่สองร้อยสิบเจ็ดนะใช้ Speed Zone ตรงไหนก็ได้นะครับผมแล้วแต่ที่เราชอบเลยนะครับมันมีหลายที่มาก Speed Zone อันนี้ก็ Speed Zone เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่เราถนัดนะครับผมก็ใช้นะครับเจ้าคันนี้แหละนะครับขับไปเลยนะครับ วิ่งนะครับทำให้มันได้สามดาวนะครับผมอ่ะโอเคต่อมานะครับผมเป็น quest ถัดมาเลยนะครับที่ผมใช้นะก็จะคือตัวนี้ครับตัวนี้รูปงูนี่นะฮะรูปงูนะครับรถที่เราใช้นะครับจะเป็นคันถูกๆมากนะครับผม quest รูปงูนะครับก็คือใช้ Retro Supercar นะครับอ่ะไปเอาคันไหนก็ได้ที่มันเป็นหมวด Retro Supercar มาแข่งแต่งในคลาส เอส หนึ่ง นะครับรถที่ผมใช้นะ Retro Supercar นะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนี่ครับผมใช้เป็น Countach นะครับปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับแล้วก็แต่งให้ได้คลาส เอส หนึ่ง นะครับผมลองไปหาจูนมาได้นะครับมันน่าจะเขียนว่า season นะครับนี่ใช้เป็นคันนี้ถูกดีนะครับสอง สองแสนเองนะครับสองแสนถูกนะครับผมพยายามหารถที่มันถูกแล้วก็ให้ทุกคนเข้าไปแข่งได้นะครับก็เข้าไปแข่งนะครับมันจะเป็นด่านสีฟ้านะครับเนี่ยที่มันเป็นสีฟ้าแข่งกับสีแดงคือพยายามให้สีฟ้าเนี่ยนำสีแดงนะครับสีแดงคือบอทนะครับผมต่อมานี่พวกนี้ผมไม่ทำนะผมข้ามมาเลยนะครับข้ามมาเลยอ่ะผมข้ามมาวิ่งพวกนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่ quest นี้นะครับกดเข้ามาเนาะมันก็จะมีด่านให้เราเข้าไปเล่นนะครับเนี่ยอันนี้ก็สองอันนะครับมีสองด่านนะเล่นให้ครบทั้งสี่อันนะครับเนี่ยเล่นให้ครบทั้งสี่อันเลย สิ่งที่ต้องทำก็คือห้ามชนนะครับ ห้ามกดย้อนกลับแค่นั้นเองครับ แค่นี้ผ่าน quest นี้เลยนะครับ สี่ตัวนี้ผ่านหมดเลยนะครับอ่ะทำให้ครบทั้งสี่อันนะครับ โอเค quest อื่นๆใครยังไม่เต็มนะ ก็ไปทำนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกระโดดนะครับ นี่กระโดด ใช้รถผมอ่านไม่ออกโฟร์ตีเนี่ยอะไรปีปีแปดเจ็ดเนี่ย แต่งเป็น ดี ห้าร้อย นะครับ ใช้เป็นตัวนี้เลยครับ แล้วก็กระโดดนะครับให้ได้ หนึ่งร้อยสิบสอง เมตรนะครับผม ลองไปหาดูนะ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น speed zone นะครับ นี่วิ่งจากขวาไปซ้ายหรือซ้ายไปขวาก็ได้ ให้ได้ความเร็วเลี้ยงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ขึ้นไปนะครับ อืม น่าจะใช้รถคันเดียวกันเลยนะครับ ปีแปดเจ็ดนะครับ คลาส ดี ห้าร้อย นะครับ รถคันในรูปนี่แหละ เออ คันในรูปนี่แหละ อ่า ต่อมานะครับ อันเดียวกันเลยครับ ก็เป็น ดี ห้าร้อย เหมือนกันนะครับ แล้วก็วิ่งให้ได้ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า นะครับ เป็น speed trap นะครับ อ่า วิ่งจากตรงนี้ลงไปนะฮะ โอเค ต่อมาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันก็จะเป็นด่านเนี่ย กดเข้าไปปุ๊บแตกออกมาเป็น สาม ด่านนะครับ มันใช้เป็น Retro Supercar เหมือนกันนะครับ ก็คือเอาคันคูทัสนะครับ ไปแข่งได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Retro Sport Car คลาส บี เจ็ดร้อย เอา อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ไปก็ได้ หรือแต่ง อาร์ สามสิบสี่ นะครับ ไปแข่งก็ได้ หรือ เอส สิบห้า เอส สิบสี่ อะไรเงี้ยครับ เป็นรถ Retro Sport Car เอาเข้ามาแข่งตรงนี้นะครับ คลาส บี เจ็ดร้อย นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ quest ก็ไม่มีแล้วมาก ที่เหลือก็ไม่ทำก็ได้นะครับ ก็มันน่าจะได้ ยี่สิบ แต้มแล้วนะครับผม ส่วนใครอยากได้วิธีทำเพิ่มเติมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ว่าทำยังไงนะครับผม สวัสดีครับ